เรียนอาจารย์ประจำวิชาที่เคารพและสวัสดีเพื่อนทุกคนค่ะ ดิฉันนางสาว Lalita Muenthong นักศึกษาสาขาวิศวกรรมอิเล็กทรอนิกส์และโทรคมนาคม รหัส ห้าหกสามสามสามสองศูนย์หนึ่งสองศูนย์สามหกหกค่ะ วันนี้จะมานำเสนอโปรแกรมการคำนวณค่าบริการขนส่ง ที่มาของการทำโปรแกรมนี้นะคะก็คือ เนื่องจากในปัจจุบันนี้สถานีขนส่งต่างๆ ได้มีจำนวนนักท่องเที่ยวใช้บริการในการเคลื่อนย้ายส่วนใหญ่ จะใช้บริการทางขนส่งแทนรถส่วนตัวเพื่อความสะดวกในการเดินทางเป็นส่วนใหญ่ เราจึงมีแนวคิดที่จะใช้โปรแกรมการคิดค่าบริการของสถานีขนส่งมาประยุกต์ใช้กับโปรแกรมโดยการคิดโปรแกรมคำนวณค่าบริการจากสถานีหนึ่งไปยังอีกสถานีหนึ่ง โดยเราคิดค่าบริการสถานีละ สิบ บาททุกระยะทาง โดยเราได้ทำสถานีแบบคร่าวๆ คือมี สิบ สถานี โดยสามารถเลือกใช้บริการจากสถานีที่หนึ่งถึงสถานีที่สิบได้ตามที่เราต้องการค่ะ เรามาดูหน้าตาการทำโปรแกรมของเรานะคะ นี่ก็คือหน้าตาโค้ดของการทำโปรแกรมของเราค่ะ อันนี้ก็คือรูปแบบที่เราได้ออกแบบไว้นะคะ อันนี้ตรงนี้ก็คือสถานีต้นทางจะมี สิบ สถานี แล้วตรงนี้ก็คือสถานีปลายทางก็มี สิบ สถานี ตรงนี้ก็คือจะคิดค่าโดยสาร ต้นทาง ปลายทาง แล้วก็ราคา นี่ก็เป็นปุ่ม เป็นบอทตันที่สำหรับคิดค่าเงิน คิดเงิน ส่วนตรงนี้ก็คือชำระเงินก็คือเงินที่ได้รับมาจากนักท่องเที่ยว แล้วก็อันนี้ก็คือค่าบริการ ตรงนี้ก็คือจำนวนเงินทอน เรามาดูการทำงานนะคะ ตรงนี้ก็คือโค้ดที่เรากำหนดไว้ ตรงนี้ก็คือทั้ง สิบ ตัวค่าบริการ จากสถานีหนึ่งไปยังอีกสถานีหนึ่ง ทั้ง สิบ สถานี ตรงนี้ก็คือเราให้ตัวแปร myText หนึ่งเนี่ย ก็คือเท่ากับ text box หนึ่ง myText สอง เท่ากับ text box สอง text box หนึ่ง ก็คือตรงนี้ ก็คือค่าโดยสารจากสถานีต้นทาง ส่วน mytext สอง เท่ากับ text box สอง text box สอง ก็คือสถานีปลายทาง จากนั้นเราแทนค่าด้วย num หนึ่ง num หนึ่ง แทนค่าด้วย mytext หนึ่ง ก็คือ text box ที่หนึ่ง num สอง ก็คือแทนค่าด้วยมีค่าเท่ากับ mytext สอง mytext สอง ก็คือ text box ที่สอง จากนั้นเรามาเข้าสมการนี้ ก็คือ num สองลบ num หนึ่งคูณด้วยสิบ num สองก็คือจากที่เราบอกเมื่อกี้ก็คือ num สองเท่ากับ mytext สอง mytext สองเท่ากับ text box ที่สอง text box ที่สองเมื่อกี้ก็คือ สถานีปลายทาง ส่วน text box ที่หนึ่งก็คือสถานีต้นทาง text num สองก็คือนำสถานีนำสถานีปลายทาง ลบสถานีต้นทางที่เราต้องการไป จากสถานีที่หนึ่งถึงถึงสถานีที่สิบคูณกับสิบ สิบนี้ก็คือจะเป็นค่าคิดค่าบริการที่เราคิดในแต่ละสถานีสถานีละสิบบาท จากนั้น พอเราแทนค่าสถานีปลายทางลบสถานีต้นทางคือนำสองลบนำหนึ่งเท่ากับแล้วคูณสิบแล้วก็จะเท่ากับ จะเท่ากับ จะได้เท่ากับ text box ที่สามเมื่อเราคลิกคิดเงินที่ button ที่สิบเอ็ดค่าที่เรานำเอา num สองลบ num หนึ่งคูณด้วยสิบเนี่ยจะเข้ามาอยู่ใน text box ที่สามค่ะ ส่วนต่อมาจะเป็นตรงนี้นะคะชำระเงิน เราก็มาดูชำระเงินชำระเงินก็คือเราให้ mytext สี่ตรงนี้ เท่ากับแทนค่าเท่ากับ text box สี่ mytext ห้าเท่ากับ text box ห้า num สี่เท่ากับ mytext สี่ num ห้าเท่ากับ mytext ห้าก็เหมือนเมื่อกี้นะคะ คิดเหมือนเหมือนกัน แทนค่าเหมือนเหมือนกัน แล้วก็จากสมการเราก็มาดูเลย สมการเราจะได้ num สี่ลบ num ห้า num สี่ของเราก็คือ text box ที่สี่ text box ที่สี่ของเราก็คือจำนวนเงินที่เราได้รับมา แล้วก็ลบกับ text box ที่ห้าก็คือ num ห้า num ห้านี้ก็คือค่าโดยสารเมื่อกี้ จากที่เราได้นำ num สองลบ num หนึ่งคูณด้วยสิบก็จะมาใส่ตรงนี้ ค่าตรงนี้ ค่าตรงนี้กับตรงนี้ จะค่าเท่ากันค่ะ จากนั้นเราก็นำ text box ที่สี่ลบ text box ที่ห้าก็จะได้จำนวนเงินทอนออกมาคือ text box ที่หกเราก็มาดู แล้วก็มาดูการทำงาน ส่วนตรงนี้ก็คือเราป้อนค่าสถานีจากสถานีหนึ่งถึงสถานีที่สิบ ทั้งสองทั้งสิบสถานีเลยนะคะ ใน ใน text box ที่ ใน text box ที่ ใน button ค่ะ ใน button ที่สิบเอ็ดกับ button ที่ สิบสอง เราจะแทนค่า สถานีหนึ่งถึงสิบเข้าไปในนี้ ในนี้จะป้อนเข้าไปเลยนะคะ เรามาดู การทำงาน หน้าตาการทำงาน สมมุติ เราต้องการ จากต้นทาง สมมติเราอยู่ต้นทางที่หนึ่ง เราจะไปปลายทางที่ สอง แล้วก็คลิกที่ button คิดเงิน button ที่สิบเอ็ดคิดเงินปุ๊บ ค่าบริการของเราก็จะมาเป็น ก็จะมีค่าเท่ากับสิบบาท เพราะว่า ค่าบริการจากสถานีหนึ่งไปสถานีหนึ่งคือค่าบริการครั้งละสิบบาท จากนั้น เราลอง คิด เราลอง จากต้นทางที่หนึ่ง มาไปทางที่สามดูนะคะ คิดเงินปุ๊บ ก็จะยี่สิบบาท ก็คือเราข้ามไปสองสถานีก็คือยี่สิบบาท ไปทางที่สี่บ้าง ปุ๊บสามสิบบาท ไปทางที่ห้า ปุ๊บสี่สิบบาท ทางที่หก ห้าสิบบาท ไปทางที่เจ็ด หกสิบบาท ที่แปด เจ็ดสิบบาท ไปทางที่เก้า แปดสิบบาท ไปทางที่สิบ เก้าสิบบาท อย่างนี้ไปเรื่อยๆนะคะ สมมติเราต้นทางที่สอง ไปไปทางที่สี่ คำนวณเงินก็ยี่สิบบาทค่ะ แบบนี้ได้ อ่า สมมติว่าเรารับเงินมา ห้าสิบบาท ค่าโดยสารของเราจากตรงนี้นะคะ คือยี่สิบบาท จากสถานีที่สองไปสถานีที่สี่คือยี่สิบบาท เงินทอนเราคิดที่ button ที่สอง เงินทอนจะอยู่ในนี้จะมาอยู่ที่ตรงนี้นะคะปุ๊บ คือทอนสามสิบบาท เพื่อความสะดวกในการคำนวณ สมมติเรารับเงินมา หนึ่งพัน บาท อย่างนี้ ค่าโดยสารยี่สิบบาท เราก็คิดดูปุ๊บ ทอนเก้าร้อยแปดสิบบาท แบบนี้ก็ได้นะคะ ทำให้เราสะดวกการคิดมากขึ้น แทนที่เราจะ ใช้เครื่องคิดเลข แล้วก็สามารถป้อนข้อมูลเข้าไปในโปรแกรมนี้ได้ สมมุติเอาไปทางที่ เอาต้นทางที่ห้า ไปทางที่เก้า คิดเงิน สี่สิบบาท รับเงินมา หนึ่งพัน เหมือนเดิมนะคะ สี่สิบบาท ทอน เก้าร้อยหกสิบบาท แล้วก็สามารถทำแบบนี้ไปได้เรื่อยๆนะคะ ก็อันนี้ก็คือหน้าตาของโปรแกรม คิดค่าบริการของเรา บริการขนส่ง ค่ะ ขอบคุณค่ะ